MHESI NEWS สรุปข่าวเด่นอวประจำสัปดาห์ มาเริ่มกันที่ต้นสัปดาห์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวเพื่อประชาชน และสั่งการไปยังหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงอวให้นำเอาองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม และสิ่งของที่จำเป็นไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมถึงฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดพร้อมมอบหมายให้มหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการประจำจังหวัด เพื่อเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือประชาชน เป็นที่พักพิงชั่วคราว และเป็นศูนย์กระจายสิ่งของที่จำเป็น เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ก็ได้สั่งการให้นางสาวสุชาดาแทนทรัพย์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนำทีมผู้บริหารกระทรวงอว ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำ โดยมีการนำเอาเทคโนโลยีของกระทรวงอว ถุงยางชีพที่บรรจุอาหารนวัตกรรมพร้อมทานโดยที่ไม่ต้องอุ่น ยารักษาโรค และสิ่งของที่จำเป็น ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวด้านวิจัยและนวัตกรรมกันบ้างนะคะ วช โดยกระทรวงอว ได้จัดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบเก้า ภายใต้แนวคิด สานพลังวิจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืนค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะคะ ก็ได้มอบโล่และประกาศนียบัตรรับรองคุณภาพคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ระดับชาติด้วยค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าวด้านการอุดมศึกษากันนะคะ อว ได้จัดประชุมหารือเพื่อยกระดับมาตรการการรับน้องใหม่ และความปลอดภัยในสถาบันอุดมศึกษา โดยมีอธิการบดี รองอธิการบดี ผู้แทนจากสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดและกำกับเข้าร่วมค่ะ ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็มีจุดประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมการรับน้องอย่างสร้างสรรค์ ปราศจากความรุนแรงในทุกรูปแบบ และต้องอยู่ในความควบคุมของสถาบันด้วยค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอว จาก MHESI NEWS ค่ะ